วันนี้นะครับนะก็เรียกได้ว่าหลุดแล้วกัน หลุดแนวนี้หลุดแนวนี้มาแล้วนะครับนะทุกคนนะพอหลุดถ้าใคร follow ตามก็น่าจะได้ไปนะครับเพราะว่าจังหวะ retest ผมก็บอกแล้ว retest อีกสักครั้งหนึ่งก็ 35,000 ไม่ผ่านก็ลงนะครับเนาะก็บอกไปผมก่อนก็ได้ไปนะครับเนาะแล้วก็มาดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ที่บอกแนวรับไปในกลุ่มก็ ปิดตัวที่300พอดีนะตรงนี้พอดีนะก็นี่บอกไว้ในกลุ่มนะใครที่เข้าแนว 29,300 ก็อาจจะได้ไปนะครับนะเพราะว่าอาจจะได้ไปแค่ไม่กี่จุดนะครับ100กว่าจุดนะเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นไปอยู่ที่ 29,572 นะครับนะใครที่เข้าตรงที่แนวรับตามที่ผมบอกไว้ในกลุ่มก็จะได้ไปเพียงแค่200กว่าจุดนะ200-300 จุดนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะแล้วก็แบ่งขายทำกำไรไปแล้วแต่นะครับเนาะตอนนี้ก็อาจจะต้องหลุดลงมาต่อนะครับในส่วน BTC มีโอกาสที่จะลงมาเล่นเส้นนี้นะครับเนาะ28,800 โดยประมาณนะแล้วก็ 28,300 นะครับเนาะ นี่ก็ตามแนวรับที่ผมบอกไว้นะมีโอกาสที่จะ rebound เด้งไปนะครับเนาะก็ สั้นๆแล้วแต่คนพิจารณานะครับเนาะถ้ายังอยู่ในกรอบบนนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะ ใช้ได้อยู่นะครับเนาะถ้ายังอยู่ในแนวนี้นะในส่วนของ BTC นะเนาะยังไม่หลุดทำ low ลงมา แต่ถ้าหลุดไอ้ตรงนี้ลงมาเส้น50แล้วไม่สามารถกลับขึ้นไปได้นะครับจะกลายเป็น คิดว่าจะเป็นขาลงก่อนนะนี่ถ้าสมมติติดตรงนี้แล้วก็ลงต่อถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะมองเป็นขาลงแล้วเราก็มาหาแนวรับถัดไปแล้วกันนะครับเนาะอาจจะไหลลงมาที่ 25,000นะครับนะโซนนะน่าจะไหลลงมานะถ้าสมมติ ลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้น test ไม่ผ่านก็มีโอกาสลงมาไหลมาที่ 25,000นะครับเนาะในส่วนของ BTC ก็คร่าวๆประมาณนี้แผนวันนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วน Ether ก็มีโอกาสจะลงได้เช่นกันครับแนวโน้มสูงเช่นกันที่จะมาเล่นเส้น EMA 50 อยู่ที่โซน 2020 ถึง 2030 โดยประมาณนะครับเนาะ ก็หากหลุดแนว 2660 นะครับนะมีโอกาสลงมาที่ 2020 นะครับนะก็สั้นๆประมาณนี้ก่อนในส่วนของ Ethereum นะครับ ก็อาจจะเป็นการต้องย่อพักตัวนะเพราะว่า มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับนะมันถึงจุดต้านนะแต่ว่าในส่วนของ week ก็ยังสวยอยู่ ถ้าเกิดมันร่วงลงมาปุ๊บประคองไปที่ 2020 ตรงเนี้ยไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับนะแต่จะมีไส้ลงมา แนวรับอีกแนวก็ 2,000 แล้วกันนะอาจจะเป็นไส้ของ week แล้วกันแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปก็มีโอกาสไปได้ต่อเช่นกันนะฮะนะ เพราะว่าอุตส่าห์เบรกออกมาแล้วเนาะก็ขอให้มันยืนได้สักพักแล้วกันนะยืนระยะให้ได้สักพักแล้วก็ค่อยๆไปต่อนะครับเนาะก็ตอนนี้ อยากให้ BTC อ่ะมัน sideway ทำฐานตรงนี้นะ ส่วนตัวผมนะครับนะอยากให้ BTC sideway ตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ปล่อยให้เอาคอยได้วิ่งกันบ้างนะครับนะให้เอาคอยได้วิ่งกันแรงๆสักรอบหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดู DXY DXY ก็ตามคาดนะครับเนาะก็อย่างเนี้ยแท่งมันปิด engulfing นะครับเนาะในส่วนของ Day แล้วก็แท่งต่อไปก็โอกาสเขียวก็มาจริงๆนะครับนะ แท่งต่อไปอาจจะเป็นเขียวได้อีกนะครับเนาะก็มีโอกาสขึ้นไป test นี้ได้เช่นกัน หรืออาจจะลงเลยก็ได้เช่นกันครับนะถ้าแรงมันไปต่อไม่ได้ ก็โอกาสที่จะลง หากลงรอบนี้ขึ้น test รอบนี้ ลงอีกที ลงอีกทีน่าจะ น่าจะหลุดได้แล้วนะครับในส่วนของ DXY นะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น รับสำคัญแล้วมันก็เกิดแท่งกลับตัว แล้วขึ้นมาถ้าจุดนี้ไม่ผ่าน มันเหมือนเป็นการ retest นะครับ เพื่อที่จะลงต่อ แล้วการลงครั้งนี้มีโอกาสสูงที่จะหลุดลงไปนะ เพราะว่ามันได้ทำการ retest ละDXY ก็ภาวนาให้หลุดแล้วกัน ถ้าหลุดก็จะได้เงินจะได้ไหลไปเข้าคริปโตหรือไม่ก็ทองคำนะครับนะ ก็ภาวนาตรงนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆเท่านี้นะครับนะแล้วก็ใครที่สนใจนะครับนะอยากลองใช้ Bybit Exchange แล้วก็เป็น Bitget Exchange นะครับตอนนี้ก็ สำหรับ Bybit มีส่วนลดเทรดค่าธรรมเนียมเทรดฟิวเจอร์ 30%นะซึ่ง save ได้เยอะมาก แล้วก็ได้รับฟรี 30 US ผ่านลิงก์แอดมินนะครับหน้าโปรไฟล์ แล้วก็ได้รับ AirDrop อีก 25 US นะครับนะก็ไปเลยอย่าลืมไปทำกันด้วย แล้วก็ Bitget จะ ในส่วนของ Bitget นะครับนะก็จะได้รับฟรีค่าธรรมเนียม ได้รับฟรีค่าธรรมเนียม 40% ครับเทรดฟิวเจอร์นะครับนะก็จะได้มีกิจกรรมของ gift set ให้ทำนะฝากเข้าไป 100ลุ้นรับอีก 100 USDT แล้วก็มี Lucky Draw อีก 500 USDT นะครับก็ไปทำกันได้นะครับเนาะในส่วนของ Bitget ใครที่ใช้ทั้ง 2 ตัวก็เพิ่มโอกาสให้กับเราไปด้วยนะครับเนาะก็ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็โชคดีสวัสดีนะครับ